CookieLand Shop เติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกเพียบถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop โน้หนึ่งเติมเกมไวจนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมง่ายๆที่เพจร้านหรือลิงก์ไลน์อยู่ใต้คลิป เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ไปเติมกันเลย ครับไปที่ eFootball by ทุกคนทุกท่านครับพบกับผมจันต้องอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะมารวบรวม 10 แผนหน้าคู่ 2 ตัวแท็กติกหลักเป็น Long Ball Counter ไม่ต้องแต่งแผนประจำสัปดาห์นี้ครับ ในเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 นะครับ มีคนขอเข้ามาครับอยากได้หน้าคู่ Long Ball Counter แบบไม่ต้องแต่งแผนในสัปดาห์นี้นะครับ ผมก็ได้รวบรวมทั้ง 10 แผนนี้นะครับ มาฝากพวกเราในคลิปนี้ คลิปนี้ขอสักหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้องเป็นบายด้วยนะครับ หรืออยากส่งกำลังใจโดยตรงให้กับช่องเป็นบายบายจะต้องสามารถส่ง Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปได้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ช่องเป็นบายบายจารย์ต้องมีเพจให้พวกเราได้ติดตามกันแล้วนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับพี่น้อง โอเค ไปดูหน้าคู่ 2 ตัว Long Ball Counter ครับ มีทีมไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับพี่น้อง โอเคครับ ไปดูแผนแรกเลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลัง 5 หน้าคู่ที่เป็นกลางรับ 2 ตัว ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก 1 ตัวยืนต่ำลงมานิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็น Long Ball Counter แล้วก็ possession game ครับหลาแผน 4-6-22 ก็ไปที่สโมสรเบทีมสติง โอเคนะครับ ทีนี้ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับเอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็เลือกที่ AFC Champions League Elite แล้วก็ตามหากับสโมสร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด FC ครับหลาแผน 4-6-22 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปครับก็จะเป็น 5-2-1-2 นะครับ หลัง 5 หน้าคู่นะครับเป็นการรับ 2 ตัวแบบนี้เลยเทคนิคตัวนี้เป็น Long Ball Counter แล้วก็ possession game ครับหลาแผน 4-6-22 สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด FC ครับพี่น้อง ไปดู 4-2 นะครับ 4-2 ตัวนี้ Long Ball Counter แล้วก็ quick counter นะครับ ปีกทางออกมาสเตฟิลคู่ยืนคู่กันยืนชิดกันกับซีบีสเตอร์นะครับ แล้วก็หน้าคู่หน้าต่ำหนึ่งตัวเทคนิคนี้เป็น Long Ball Counter แล้วก็ quick counter ลาแผน 1 17 26 กูไปที่ทสโมสรเบททีมซิติ้ง ไปที่เบททีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ตามหาเนชั่นแนลครับ เลื่อนหาครับทีมชาติที่ 26 นะครับคือออสเตรียครับหลาแผน 1 17 26 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-2 ครับ 4-2 ตรงนี้หลัง 4 สเตฟิล2 ตัวยืนชิดกับเซนเตอร์แบ็กครับหน้าคู่ Long Ball Counter พี่น้องลาแผน 1 17 26 ทีมชาติออสเตรียครับ มาดู 4-3-1-2 Long Ball Counter กันบ้างครับตัวนี้กลางเรียงกันกลางรับ 1 ตัวหน้าคู่ลาแผน 4-6-11 ก็ไปที่ตสโมสร ไปทีม setting ไปที่เบติมครับ ทีนี้ครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหา AFC Champions League Elite เลือกที่สโมสรที่ 11เซี่ยงไฮ้เซินหัว FC หลักแผน 461 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4-3-1-2 หลัง4การรับ1 2ข้างเป็นสเตฟิลหน้าคู่ CF 2 ตัวนะครับ Long Ball Counter จะจ้าพี่น้องหลาแผน 461 สโมสรเซี่ยงไฮ้เซินหัว FC ครับ ไปดูหมวด 4132 Long Ball Counter นะครับตัวนี้ฝั่งขวากลางรับฝั่งซ้ายเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์ลาแผน 432 ก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหาเจลีก2เลือกที่สโมสรที่2ลาแผน 432 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 4132 ครับการรับฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็น CF Center Midfield หน้าคู่ CF 2 ตัวนะครับ Long Ball Counter จะจ้าครับพี่น้องลาแผน 432 นะครับ ไปดู 5212 อีกตัวหนึ่งจะยืนคล้ายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่กลางรุกจะยืนขึ้นสูงกว่านะครับ โอเคเทคนิคนี้เป็น Long Ball Counter ลาแผน 1 14 14ก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกตุรกี เลื่อนหาครับสโมสรที่ 14ลาแผน 1 14 14กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 5212 นะครับ หลัง5กลางรับ 2 ตัวพี่น้องการลุกยืนขึ้นไป CF 2 ตัวเทคนิคตัวนี้เป็น Long Ball Counter ลาแผน 1 14 14 ครับ โอเคไปดูหมวดหลัง 3 หน้าคู่กันบ้างกด default มากลางโคตรแน่น 2 ตัวเป็น center midfield Long Ball Counter นะครับลาแผน 4 2 11ก็ไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับแล้วก็ตามหาเจลีกวัน เลื่อนนะครับสโมสร ที่ 11 ไอตัวนี้เลยล่ะแผน 4 2 11 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนะครับก็จะเป็น 3 1 4 2 ครับ 2 ตัวเป็นสเตฟิลหน้าคู่ CF 2 ตัว Long Ball Counter ครับหลักแผน 4 2 11 พี่น้อง ไปดูแผนนี้ครับหลัง 3 หน้าคู่ฝั่งซ้ายกลางรุกฝั่งขวาเป็น CF Center Midfield นะครับเทคนิคตัวนี้เป็น Long Ball Counter หลักแผน 4 3 14 กูไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับตามหาเจลีก2เลื่อนหาครับสโมสรนี้เลยนะครับสโมสรที่ 14ลาแผน 4 3 14 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 3 2 3 2 ครับ หลัง 3 กลางรับ 1 นะครับ แล้วก็จะเป็นสเตฟิลฝั่งขวาฝั่งซ้ายเป็นกลางรุก CF 2 ตัวครับเทคนิคตัวนี้เป็น Long Ball Counter นะครับหลาแผน 4 3 14 พี่น้อง ไปดู 42 ที่ตำแหน่ง CF Center Midfield ถึง 4 ตัวนะครับ Long Ball Counter จะจ๋าเหมือนกันหลาแผน 3 2 15 กูไปที่สโมสรเบทีม setting ไปที่เบทีมครับ ตามหา North and Central America ครับแล้วก็เลือกที่ USL Championship เลื่อนหานะครับสโมสร ที่ 15 ไอตัวนี้เลยนะครับลาแผน3215กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 442 ครับ ความพิเศษของแผนนี้ดูครับ CMF Center Field ถึง 4 ตัวหน้าคู่ 2 ตัวนะครับ Long Ball Counter จะจ๋าพี่น้อง ลาดแผนตรงนี้ 3215 จานไปนะครับ ไปดูหลัง 5 หน้าคู่กันบ้างครับ กด default มาจะเป็น CMF Center Field 3 ตัวยืนกระจุกเดียว หน้าคู่ฝั่งซ้าย CF ฝั่งขวาเป็นหน้าต่ำนะครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter ลาแผน 117กูไปที่สโมสรเบทีมซิติ้ง ไปที่เบทีมครับ ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ลีกอิตาลีครับแล้วก็เลื่อนหาครับสโมสรที่7ลาแผน 117กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 532 CMF 3 ตัวนะครับยืนต่ำลงมาแล้วก็ CF ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะเป็นหน้าต่ำนะครับ Long Ball Counter นะครับพี่น้องหลาแผน 117 พี่น้องไปดูหลัง3หน้าคู่อีกตัวหนึ่ง กลางโคตรแน่นนะครับกลางรับ 1 2 แนบด้วย ตำแหน่ง CF Center Field 2 ข้างนะครับ ลาแผน 1 13 5กลุ่มที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ ตามหาทวีปยุโรปนะครับแล้วก็เลือกที่ไอตัวนี้เลยนะครับลีกสเปนครับเลือกที่สโมสรที่5ลาแผน 1 13 5กดดันไปแบกกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 3142 ครับการรับ 1 2ข้างเป็น Center Field ปีก 2 ข้างนี้เป็น หน้าปีกต่ำนะครับ CF 2 ตัวเทคนิค Long Ball Counter พี่น้องหลาแผน 1 13 5 สโมสรเออีบานะครับ โอเคไปดูหลัง 3 หน้าคู่ที่มีการลุก 1 ที่ฟังก์ชันนี้ก็หลายคนชอบใช้เลยนะครับเทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter หลาแผน 1 5 21กูไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่ทวีปยุโรปครับตามหาลีกอังกฤษครับ เลือกที่สโมสรที่ 21 ก็คือไอ้ตัวนี้เลยนะครับชาวตันครับลาแผน 1 5 21 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 3232 ครับ หลัง 3 2 ตัวเป็นสเตฟิลหน้าคู่นะครับ Long Ball Counter พี่น้องลาแผน 1 5 21 สโมสรชาตัน RW ครับ ดูหลัง 5 หน้าคู่นะครับการรับ 1 ฝั่งขวาเป็นการลุกฝั่งซ้ายเป็นสเตฟิลหน้าคู่ฝั่งซ้าย CF ฝั่งขวาหน้าต่ำ Long Ball Counter ครับลาแผน 4 1 11 กูไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ โอเคครับเลือกที่เอเชียโอเชียเนียครับตามหาลีกเกาหลี ข้างล่างสุดสโมสรกวางจูวายลาแผน 4 1 11 กดดันไปแบกกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปก็จะเป็น 5212 นะครับหลัง 5 กลางรับ 1 ฝั่งขวาเป็นกลางลุกฝั่งซ้ายสเตฟิลหน้าคู่ CF แล้วก็หน้าต่ำยืนคู่กันเทคนิคตัวนี้เป็น Long Ball Counter ลาแผน 4 1 11 สโมสรกวางจูวายครับ โอเค โอเคนะครับไปดูแผนนี้นะครับพี่น้องเป็นแผน 4312 นะครับ Long Ball Counter ถ้าใครจะใช้นะครับแบบ original แนะนำทีมนี้เลยแหละแผน 2515 กูไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ ตามหาครับทวีปเซาท์อเมริกาเลือกที่ลีกอาร์เจนตินาครับเลื่อนหาครับสโมสรลิเวอร์เพลทครับแบบแผน 2515 กดดันไปแบ็กกลับก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไปก็จะเป็น 4312 หลัง4กลางรับ1 2ข้างเป็นเซนเตอร์มิดฟิลด์นะครับ แบบนี้เลยพี่น้องโอเคนะครับหน้าคู่แบบ original นะครับถ้าใครใช้ Long Ball Counter แนะนำทีมนี้ครับหลักแผน 2515 สโมสรลิเวอร์เพลทครับ ไปดูแผนมวลมหาประชาชนนะครับถ้าใครใช้ Long Ball Counter แนะนำทีมนี้ หลัง 5 กลางรับ 2 กลางลูก 2 หน้าคู่ CF 2 ตัวเทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter ครับหลาแผน 156 กูไปที่สโมสรเบทีมซิตี้ ไปที่เบทีมครับ ทีนี้ครับเลือกที่ทวีปยุโรปนะครับตามหาลีกอังกฤษครับเลือกที่สโมสร เซฟฟิลด์นะครับหลาแผน 156 กดดันไปแบ็กกลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้กด default ไปนะครับก็จะเป็น 4-2 ครับหลัง 5 กลางรับ 2 ตัวกลางลูก 2 CF 2 ตัวเทคนิคตัวนี้เป็น Long Ball Counter จ๋าๆเลยพี่น้องแผนนี้มวลมหาประชาชนใช้เยอะสุดแล้วแล้วก็ทำหาเยอะสุดแล้วนะครับ ลาแผนตัวนี้ 156 สโมสรเซฟฟิลด์ RB ครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้สำหรับ 10 แผนหน้าคู่ 2 ตัวเทคนิคหลักเป็น Long Ball Counter ประจำสัปดาห์นี้แบบไม่ต้องแต่งแผนนะครับถ้าใครอยากได้แผนไหนเพิ่มเติมนะครับ formation ไหนเพิ่มเติมหรืออยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกม eFootball Mobile เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ทำคลิปให้พวกเรารับชมครบทุกคนแน่นอนครับโอเคนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจันทองพิทบายด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ